แต่ละคนมักบ่คือกันเนาะค่ะ ไปกินกับมา แซ่บๆนำกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ พริกปลูกเอง สวัสดีค่ะมาพ้อกันอีกแล้วกับอีสาน family กินแบบบ้านๆมาค่ะพี่น้องคะมื้อนี้จะพามากินแหนมหนังหมูเนาะค่ะหรือว่าห่อส้มหมูค่ะพี่น้องคะได้ปลาแดกมาจ้ำน้ำปลาแดกปรุงมาเรียบร้อยแล้วค่ะใส่บักนาวใส่ชูรสเนาะค่ะพี่น้องคะกินกับหอมกินกับหอมกับกระเทียมกับผักมะเขือ ถั่วแตงค่ะพี่น้องมา แล้วก็แกล้มด้วยลูกโดดเนาะค่ะพี่น้องคะมาไผกินคือกันเนี่ย แซ่บๆนำกันเด้ออาหารบ้านๆ คิดอยากค่ะพี่น้องคิดอยากกินจ้ำปลาแดก ปรุงมาเรียบร้อย กินกับหอมหอมแดงค่ะพี่น้อง มาเลย อืม แค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะพี่น้องค่ะ คันคิดอยากเนาะค่ะมา แหนมหนังหมู อืม แซ่บ ครับขอโทษขออภัยผู้ที่บ่กินแบบนี้เด้อค่ะพี่น้อง แต่ละคนมักบ่คือกันเนาะค่ะ ไปกินกับมา แซ่บๆนำกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ แหนมหนังหมูซื้อมาค่ะ หนังหลายหลายมึงเดียว แซ่บแซ่บ อืม กรุบกรุบ เป็นปลาแดกสดเนาะค่ะพี่น้อง พริกปลูกเอง แซ่บแห้ง แต่อัน สมัยเป็นเด็กน้อย กลับมาจากโรงเรียนค่ะพี่น้อง หิวข้าวนี่ล่ะ จำปลาแดก กัดกระเทียมกัดหอมแดงใส่อุ้ยคักขนาด แซ่บค่ะแบบ กินมาแต่น้อย ปรุงด้วย ชูรสกับบักนาว แซ่บคัก บางคนก็ หั่นตะไคร้ใส่เนาะค่ะ ใบบักหูด ไผกินคือกันบ่ กินแบบบ้านๆค่ะพี่น้อง ง่ายๆ อืม หวานหวาน ผู้ใดบ่กินดิบ เอาไปย่างค่ะพี่น้องค่ะย่างมันตอง หอมดี สมกำลังพอดีเลย สั่งเป็นเฮ็ดให้ค่ะ คนในบ้านเนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดขาย เอาพริกป่น โรยกับแซ่บคือกันค่ะ หอม กินกับพริกสดกับแซ่บ บ่ได้แกะมาหลายเนาะค่ะ แกะมาสามห่อ แกะมาหลายกินบ่เบิด หนังหมู กรุบกรุบ ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้เมนูอาหารอีสานบ้านๆเนาะค่ะของแซ่บขึ้นกับผู้มักเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยคนที่บ่กินเด้อค่ะผู้ใดกินก็มากินนำกันแบบเพลิดเพลินได้เลยค่ะ เป็นอาหารกินมาแต่น้อยจนใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง จำปลาแดกนี่แซ่บหลายค่ะพี่น้องค่ะขาดบ่ได้เนาะแซ่บคักขนาดนั่นล่ะค่ะก็สิขอตัวลาละค่ะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เกียรติเข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องนานาได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะคะพี่น้องค่ะก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบพระคุณมากค่ะ